Oh yeah มองเธอได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายครั้งที่ในตาไปกระทบคนดี ผู้ชายขี้อายเฝ้าสงสัย อยากรู้ใจจริง ว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน
สวัสดีปีใหม่นะคะ พรใดที่ประเสริฐนะคะ ขอจงเป็นของท่านผู้ชมช่อง 3 ทุกท่านตลอดไปค่ะ
ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย SCG เชื่อมั่นในอนาคตของประเทศไทย เงินฝากประจำ 99 วันธนาคารออมสิน dtac 3G Hybrid Synergy Drive
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พร้อมชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมแปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับคุณผู้ชมครับเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับในวันอาทิตย์ที่ 1 มกราคม 2555 ครับ
10:46 นาทีของวันปีใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ